สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพุธที่ 5 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 ค่ะ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงบรรยายพิเศษเรื่อง การกำเนิดของเซลล์มะเร็ง พระราชทานแก่นักศึกษาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล วันนี้เวลา 13:20 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จไปยังอาคารศรีสวรินทิรา โรงพยาบาลศิริราช เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร ทรงบรรยายพิเศษเรื่องการกำเนิดของเซลล์มะเร็ง พระราชทานแก่นักศึกษาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ชั้นปีที่ 3 มหาวิทยาลัยมหิดล ประจำปีการศึกษา 2559 จำนวน 310 คนเป็นวันแรก โดยทรงบรรยายความรู้เบื้องต้นด้านชีววิทยาของมะเร็ง เริ่มตั้งแต่คำจำกัดความทางการแพทย์ ความแตกต่างระหว่างเนื้องอกที่ไม่ร้ายแรง กับเนื้องอกที่เป็นเนื้อร้าย การเติบโตและการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็ง กระบวนการแทรกแซงและแพร่กระจายเข้าไปในระบบอวัยวะอื่น โดยผ่านกระแสโลหิต ระบบน้ำเหลือง และคุณสมบัติเฉพาะของเซลล์มะเร็ง ทรงอธิบายว่าเซลล์มะเร็งสามารถแบ่งตัวได้อย่างต่อเนื่อง เพราะเกิดการเปลี่ยนแปลงของกระบวนการกระตุ้นการแบ่งตัวโดยกลไกหลายอย่าง เซลล์มะเร็งมีความผิดปกติของสารพันธุกรรมในระดับ DNA และหน่วยพันธุกรรมหรือโครโมโซม อาทิ เกิดการกลายพันธุ์ เกิดความเสียหายของ DNA เมื่อเซลล์มะเร็งสามารถแบ่งตัวโดยควบคุมไม่ได้ จะทำให้แพร่กระจายไปทั่วร่างกาย และเป็นอันตรายแก่ชีวิตโดยทรงยกตัวอย่างประกอบการบรรยาย เพื่อให้นักศึกษาเข้าใจเนื้อหาได้ง่ายขึ้นด้วย
ลายมือพี่น่าเกลียด